แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ทั่วประเทศนะคะ รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่ 2,000 บาท ไปจนถึง 5,000 บาทค่ะคุณผู้ชม และสำหรับพี่น้องประชาชนจะเริ่มโอนให้ตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคม ถึง 7 ตุลาคม 2568 มีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม แล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ ล่าสุดค่ะในส่วนของกรมปภนะคะ พร้อมโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีการอนุมัติออกมาเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 โดยกรณีและก็เกณฑ์เงื่อนไขจะเป็นแบบนี้นะคะ คนที่อพยพตั้งแต่ 8 วันขึ้นไปช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาท และผู้อพยพไม่เกิน 7 วันให้การช่วยเหลือครัวเรือนละ 2,000 บาท ซึ่งปัจจุบันมีผู้ที่ยื่นคำร้องขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 292,237 รายค่ะคุณผู้ชม หรือว่าครัวเรือนนะคะ เพราะฉะนั้นธนาคารออมสินจะโอนเงินทั้งหมด 2 วันให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือเยียวยานะคะ คือวันที่ 6 ตุลาคมเนี่ย 147,370 ครัวเรือน คือจังหวัดบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และก็สุรินทร์ค่ะ ส่วนวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะคะ 90,683 ครัวเรือน จังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ เอาละค่ะ ยินดีกับพี่น้องประชาชนที่รอคอยในการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัยชายแดน ตามมติครม.อนุมัติแล้วนะคะ 6 กับ 7 ตุลาคมนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงิน คลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ